อร่อยติดดาววันนี้จะพามาทานอาหารไทยสำรับคาวแต่ว่าเย็นสดชื่นเป็นเมนูโปรดของรัชกาลที่ 5 ด้วยบรรยากาศร้านสวยงามมากจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่ข้าวแช่ในน้ำเย็น แต่คือข้าวแช่อาหารชาววังจากสมัยรัชกาลที่ 2 ซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเมนูนี้มากกำเนิดจริงๆแล้วมาจากชาวมอญแต่ไทยเราเอามาปรับให้ประณีตขึ้นข้าวต้องหุงพอดีล้างจนน้ำใสแล้วแช่น้ำลอยดอกมะลิหอมสดชื่นมากๆเลยครับ
ต้น
เมนูต่อมาข้าวคลุกกะปิหอมฟุ้งคลุ้งร้านไปหมดเลยคลุกเคล้าแบบเข้มข้น ราดน้ำหมูหวานฉ่ำๆและบีบมะนาวลงไป เครื่องแน่นจัดเต็มทั้งกุนเชียงไข่ฝอยมะม่วงซอย ตักคำไหนก็ฟินเมนูเดียวครบทุกรสเลยครับ เมนูต่อมาซึ่งเป็นเมนูโบราณที่เป็น signature ของทางร้านเหมือนกัน พอกัดเข้าไปคำแรกรู้สึกว่ามันมีความกรอบของตัวข้าว และมีความนุ่มของตัวไส้มันลงตัวมากครับ และปิดจบด้วยเมนูมาห่อเมนูนี้บอกเลยว่ามีทั้งสับปะรดและตัวส้ม ซึ่งแบบคัดสรรมาอย่างดีเจ้าของร้านทำจานต่อจานทุกจานนี่สดใหม่และอร่อยลงตัวมากๆเลยครับ ที่ร้านยังมีเมนูอื่นให้เลือกทานอีกมากมาย บรรยากาศร้านก็สวยมุมถ่ายรูปเยอะแยะสามารถตามไปทานกันได้นะครับ